มาเด้อจ้า หลังเลิกงานค่ะพี่น้อง ตำขนมจีนกุ้งสดค่ะ อยู่ๆกันเด้อจ้ะ เผ็ดๆไปเลยจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องจ้ะ พาพี่น้องมากินคือเก่าค่ะมื้อนี้เลิกงานมาไปทำอามันนุดหน่อยมาจ้ะก็เลยพาพี่น้องมากินค่ะ เฮ้อติโทษพี่น้องบ่ได้กินเมนูนี่โดนละค่ะตำกุ้งสดเนาะ บ่ได้กินเหิงแล้ว พ่อใหญ่ ไปหาหมอจ้ะยังบ่ได้กลับมาอยู่ มา กินน้ำตีค่ะข้างล่างเป็นขนมจีนเนาะ อืม แซ่บตำเผ็ดๆอยากกินสวงวะสวงวะ ผมขึ้นเตือนไม่ให้ยังบุค่ะเตือนมาตั้งตีสามตีสี่เนาะ อือหือ ขนมจีนเหนียวหนึบๆเลยจ้า มาเด้อค่ะพี่น้องมา อืม สะใจสะใจ กุ้งเนี่ยตีแซ่ น้ำปลาไปแล้วจ้ะ อืม เวลาเขาตำเขาก็บ่ต้องใส่น้ำปลาใส่แต่ปลาร้าเนาะ เพราะในกุ้งมัน เขาดองน้ำปลาไว้แล้วนะคะ มันก็จะเผ็ดเลยเอ้ยมันก็จะเข้มแล้ว อืม แซ่บ คือทอดเป็นเฮาเด้อเนาะค่ะเนาะ สมัยเป็นเด็กหน่อย คนอีปูไม่มา มันเป็นกุดดอกไปไปสอนเนาะค่ะอีปูหน่อยเนาะ ตามสมตำบันเผ็ดๆปูมาไต แซ่บ พี่น้องเอ้ย สะใจอีหลีค่ะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อืม มื้อนี้ฝนตกจ้ะ ไปปล่อย อาทิตย์นี้เนาะก็สิตกประมาณ สามสี่มื้อ อากาศก็สิอุ่นขึ้นแน่จ้ะแต่ว่า มันจะลื่นทีนี้ ลื่น ขับรถก็ต้องระวังเลยค่ะ อือหือ มื้ออื่นว่าสิ เอาเห็ดมาห่อหมกจ้ะ หมกหม้อนะบ่ได้หมกกันค่ะ หมกหม้อใส่หมู โทรบอกพ่อใหญ่ซื้อผักไทยมาให้ก่อนนะจ้ะ บ่มีผักไทยกินเนาะ อื้อหือ ใส่พริกสดไปแล้วยังใส่พริกป่นไปอีกจ้ะ เห็นถ้าเจ้ากินแต่ เลยมองให้งานพุ่นเนาะ เห็นในคลิป นึกอยากกินจ้ะ อือหือ สีเป็นแต่บ่เผ็ดเนาะแต่ว่า สุดยอดจ้ะ พี่น้องถามตีมาว่า จักปีแล้วตีบ่ได้กลับเมืองไทยเนาะ เขาหาหกปีแล้วจ้ะบ่ได้กลับเมืองไทยตั้งแต่โคโควิดมันได้มาเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ทันได้กลับจ้ะ วางแผนกันใหม่ปีนี้ แต่ก็บ่รู้ว่าจะได้กลับบ่ วางแผนไว้ซื่อๆค่ะ อืม ค่าเครื่องก็แพงเนาะ กลับคนเดียวลูกก็อยากกลับนำจ้ะ พี่เราอยากกลับ ก็เลยว่าเดี๋ยวถ้ามีอันเนี้ยปีนี้ก็อาจจะ กลับถ้าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงเนาะ ปีนี้สิกลับแล้วก็ กลับมากะ รออีกค่ะ เจอกันเมื่อพร้อมมาสินะ อุ้ย เอาลูก ไอ้คอกแคกคอกแคก โอเคค่ะพี่น้องไปคำสุดท้ายแล้วค่ะขอตบไปกินหลังไม้แล้ว เผ็ดแล้ว เผ็ดแต่ก็แซ่บแต่ก็เผ็ด แล้วกุ้งมากินตัว เลยคำสุดท้ายเป็นมา อีกคำหนึ่ง แถมให้ โอเคค่ะคลิปวิดีโอนี้ติ๊กอะจะขอตัวลาพี่น้องเข้าไปก่อนนะคะเผ็ดแล้วโอ้โหสุดยอดจ้ะจิตจัดแห้ง พอคลิปหน้าด้วยค่ะขอบคุณทุกแรงใจค่ะมาติดตามรับชมจ้าคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย